เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ทางทางนี้ทางนี้ค่ะออมเล็ตทางนี้ค่ะ พี่ออมเล็ตก็เอาจักรยานออกมาให้น้องเฌอเบ็ทแล้วนะคะ ไปทุกคนไปเฌอเบ็ทมาเร็ว SHERBET FUNNY เหรอคะ SHERBET FUNNY จะไปหาเพื่อนๆนะคะ ดูซิเพื่อนๆรอแล้วเห็นไหม สวัสดีค่ะพี่ต้นน้ำ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับเคยดู เคยดูช่องน้อง SHERBET FUNNY หรือเปล่าคะสนุกไหมคะ อ๋ออันนี้ก็คือ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ ไปหาพี่เฟอร์บี้กับพี่ออดี้ดีกว่า อะไรเอ่ย เหรออันนี้น้องอันนี้เป็นอะไรคะอ๋อฟันโยกแล้วเหรอคะ โอ้ยน้องออดี้กี่ขวบแล้วคะ หกขวบแล้วเนาะ
เห็นปะให้ดู
หกขวบแล้ว อะไรคะเนี่ยท่าอะไรคะลูก <laughs> โชว์ขาอ่อนนะคะมาเฌอเบ็ทมา มายืนตรงนี้แล้วมาแข่งกับพี่ไหม อ่าเดี๋ยวทุกคนเขาจะแข่งปั่นจักรยานกันนะคะรอแม่อูนนะคะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเอายังอ่าหลบไปลูกถอยหลังไปค่ะ ถอยหลังไปค่ะ
แต่เรารู้นะ
อ่า อันนี้ชื่ออะไรคะลูก
แบบค่ะ
เฌอเบ็ท
ต้นน้ำ เฟอร์บี้ อาดี้ ออมเล็ตค่ะ
เย
ไม่ใช่ค่ะนี่หัวหน้าแก๊งเลยหัวหน้าแก๊งอยู่ตรงกลางนะเฟอร์บี้ออมเล็ตเด็ด
้ อ่ะทุกคน
ออมเล็ตจักรยานจักรยาน
Are you ready?
เย้เย้
Are you ready? ไป
เฮ้ยอาดี้
แล้วทุกคนห้ามตัดหน้าเพื่อนนะลูกไป น้องเฌอเบ็ทไป <laughs> ไปค่ะ รถนะลูกรถนะออมเล็ตรถ น่ารักน่าเอ็นดู รถมาพอดีนะคะ อ่าพร้อมยังตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกตรงตรงหน้ารถแม่อูเลย
งั้นเราวนแป๊บนึง
อ่าถอยหลังไปลูกเอาให้ตรงเส้นลูกใครรู้จักเส้นมั่ง รู้จักเส้นไหมลูก ห้ามตัดหน้าเพื่อนนะคะกติกาห้ามตัดหน้าเพื่อนแพ้ชนะนะคะไม่สำคัญนะลูก
เมื่อกี้หนูอยู่ที่สอง
ห้ามทะเลาะกันนะเป็นเพื่อนกันห้ามทะเลาะกันนะดูหน้าออมเล็ตนะทุกคน <laughs> ไหนยิ้มก่อนพี่ออมเล็ตยิ้มก่อนเร็วโกรธน้องไหมโกรธน้องไหม ไม่โกรธนะลูกน้องออนดี้ก็คือน้องออนดี้ดูน้องออนดี้ฟันเขาจะหลุดนะคะ
ดูเฌอเบ็ท สีแม่โอเมื่อกี้
ดูน้องเฌอเบ็ทนะคะน้องเฌอเบ็ทเอ๊ะยิ้มหวานก่อนนี่ยิ้มหวานก่อนเอ๊ะไป Are you
ออกมาเหงื่อหนูเต็ม
โอ้ออกมานานแล้วสิ Are you ready? วอเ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 อ Are you ready? ไป เอาเร็วลูกห้ามตัดหน้านะลูกนะ ตังตังไปไหนตังตังอยู่นี่ <laughs> โอ้ยแม่อุตามไม่ทันนะคะว่าแก่แล้วนะคะ หนูหนูหนูได้ที่เท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะ
สามสิบเลยเหรอโหโคตรเก่งเลย